พยัคฆราชซ่อน เล็บเล็บเล็บ ภาคสองเล่มที่สิบสองตอน สองหญิงสอนสามี ในตึกฝูกัวกงเสี่ยสินปิดประตูไม่รับแขก แต่เรื่องใหญ่น้อยในนครหลวงยังไม่รอดพ้นจากหูตาของมันก่อนหน้านี้มีคนแดกดันมันทำตัวประหนึ่งผลท้อผลหลีเสี่ยสินเพียงแย้มยิ้มหามีโทสะไม่ หลังเที่ยงวันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตึกตระกูลหูถูกส่งมาถึงเบื้องหน้าอีก เรื่องนี้กลับไม่ต้องสืบเสาะ เนื่องเพราะชาวบ้านร้านตลาดพากันกล่าวตำหนิหูกวางทั้งสรรเสริญคุณหนูหูรักษาศักดิ์ศรี ยามนี้ฉีหมิงเอ๋อกับเซี่ยหวีเฟยล้วนอยู่ข้างกายเซี่ยสิน สตรีทั้งสองเฉลียวฉลาด ล่วงรู้สาเหตุที่เซี่ยสินปิดประตูแซงรักษาบาดเจ็บพวกนางหวั่นวิตกว่าสามีวิตกทุกข์ร้อนจึงมักมาสนทนาแก้เหงาดังนั้นได้ยินข่าวคราวของตึกตระกูลหูด้วยฉีหมิงเอ๋อพอฟังต้องถอนใจเบาๆแล้วกล่าวว่าเฮ้ยคุณหนูหูผู้นี้น่ายกย่องอย่างแท้จริงเซี่ยวีเฟยกลับกล่าวขึ้นว่าหูกวางผู้นี้ยังสูงส่งกว่าเจียจิ้นมากนักเซี่ยสินผงกศีรษะกล่าวขึ้นว่า รู้สถานการณ์หลบหลีกคลาเคราะห์สายตานี้ไม่นับเป็นอย่างไรที่หายากยิ่งคือพอเห็นผิดท่าก็อาศัยเหตุการณ์ถอนมั่นยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง คนผู้นี้มีวิชาความรู้ไม่เท่าเจียจิ้น ความรักศักดิ์ศรีไม่เท่าบุตรีแต่ความสามารถในการดำเนินแผนรับมือเหตุการณ์ถือว่าประเสริฐเลิศล้ำ ฉีหมิงเอ๋อตอนแรกประหลาดใจอยู่บ้าง พอฟังคำโต้ตอบของทั้งสอง หลังจากขบคิดดูก็เข้าใจ อดทอดถอนใจอีกครามิได้กล่าวขึ้นว่าหูกวางผู้นี้เป็นคนเจนโลกอย่างแท้จริง เสี่ยสินกุมมือนางไว้กล่าวเสียงนุ่มนวลว่าท่านทอดถอนใจอันใดกลับทอดถอนใจจนเราเสี่ยงกงหัวใจชราแล้วฉีหมิงเอ๋อกล่าวเสียงอ้อยอิงว่าหากว่าชราจริงก็สงบจิตใจอยู่กับบ้านช่องยังดีกว่าให้ผู้คนหวาดหวั่นวิตกแทนหยางหยงเขียนข้อความหวังว่าท่านเป็นต้นสนยั่งยืนอย่าได้เป็นเช่นผลท้อผลหลีแดกดันเสี่ยงกงท่านเข้าใจว่าผู้อื่นไม่ลำบากใจแทนท่านหรือเสี่ยสินไม่เห็นด้วยกล่าวขึ้นว่าหมิงเอ๋อเรื่องเหล่านี้ยายต้องจดจำใส่ใจ การช่วงชิงทางการเมืองไหนเลยรวบรัดดังเช่นที่ผู้คนคาดคิดคำนวณไว้ หากว่าสิ่งที่ผู้คนครุ่นคิดดำเนินการล้วนถูกชาวบ้านร้านตลาดดูออก คนผู้นี้เท่ากับจบสิ้นแล้วเจียจิ้นไม่มีสมองความคิด ท่านเข้าใจว่าเสี่ยงกงของท่านจะเลียนแบบมันหรือ ชีหมิงเอ๋อพอฟังอดทอดถอนใจไม่ได้ จากนั้นนึกออกว่าเสี่ยงกงบอกให้นางอย่าได้ทอดถอนใจ จึงเปลี่ยนเป็นยิ้มออกมากล่าวขึ้นว่าเจียจิ้นถูกจับตัวเข้าคุก คงไม่มีเรื่องราวใดกระมังเสี่ยสินกล่าวว่าท่านวางใจอย่างน้อยตอนนี้ยังไม่ ท่านอย่าได้เห็นจี้กังยโสโอหังแท้ที่จริงทราบว่าผู้ใดแตะต้องได้ผู้ใดแตะต้องไม่ได้ ก่อนที่เรื่องราวมีข้อยุติ ยังไม่กล้าทำอย่างไรเจียจิ้น เซี่ยหวีเฟยพลันกล่าวขึ้นว่าเสี่ยงกง จี้กังไม่ลงรอยกับท่าน มันกับเฉินอิงล้วนจัดอยู่ประเภทเต่าพอกัดจะไม่ปล่อยที่แล้วมาเจียจิ้นกับท่านมีความสัมพันธ์อันแนบแน่น จี้กังใช่บีบคั้นให้เจียจิ้นซัดทอดถึงท่านหรือไม่ เสี่ยสินกล่าวขึ้นว่า ประการนี้เป็นไปได้อย่างยิ่งแต่ว่าเราไม่ได้เปิดเผยสิ่งที่ไม่อาจพบพานคนต่อเจียจิ้นอีกประการฝ่าบาทยังรับสั่งให้เรากลับมาพักรักษาตัวกล่าวพลางก็ขมวดคิ้วกล่าวว่าพระราชกระแสนี้คล้ายลูกกลอนที่ช่วยให้จิตใจสงบ ขอเพียงเราปิดประตูเก็บเนื้อเก็บตัวคงไม่ชักนำเพศภัยใส่ตัวแต่เรื่องนี้สร้างความสงสัยใจแก่เรา ฝ่าบาทกระทำการใดล้วนมีขั้นตอน น้อยครั้งจะสร้างความงุนงงแก่ผู้คนถึงเพียงนี้ ฝ่าบาททั้งหารือเรื่องย้ายนครหลวงทั้งลงโทษวังตะวันออก ที่แท้คิดทำอะไร ชีมิงเอ๋อกล่าวว่า ไม่ว่าฝ่าบาทคิดทำอะไรเสี่ยงกงท่านกระทำเพื่อต้าหมิงเพื่อไทจือมากพอแล้ว ข้าพเจ้าไม่ต้องการให้ท่านพ่วงชีวิตทั้งครอบครัวเข้าไปเสี่ยสินยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าไหนเลยหนักหนาถึงเพียงนั้น ชีหมิงเอ๋อกล่าวอย่างยืนกรานว่า ในสายตาของเชี่ยเซิน เห็นว่าหนักหนาถึงเพียงนี้ เชี่ยเซินทราบว่าเสี่ยงกงมีคุณูปการต่อต้าหมิง ทั้งเคยช่วยชีวิตของฝ่าบาท แต่ในสายตาเจ้าชีวิตขุนนางสมควรถวายชีวิตรับใช้เจ้าชีวิตอยู่แล้ว เสี่ยงกงมีคุณูปการใหญ่หลวงจริงแต่โหจวินจีหามีความดีความชอบด้อยกว่าท่านไม่ จุดจบของมันเป็นอย่างไร เสี่ยสินกล่าวอย่างงุนงงสงสัยว่า โหจุนจีเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของบิดาท่านหรือ ฉีหมิงเอ๋อเข้าใจว่าเสี่ยสินกล่าวล้อเล่นต้องกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่า เสี่ยงกงผู้อื่นคิดอ่านแทนท่าน ท่านยังมีกระใจล้อเล่นอีกเสี่ยสินไม่ทราบว่าโหจวินจี ผู้นี้เป็นบุคคลเยี่ยงไรคาดว่าคงเป็นคนในสมัยโบราณ ได้แต่กลับไปตรวจสอบดูจนใจที่ยุคนั้นไม่มีเตี้ยนเน่าซึ่งหมายถึงคอมพิวเตอร์ไม่สามารถป้อนคำพูดเข้าไปก็ตรวจสอบได้ เสี่ยวีเฟยพูดจากสีหน้าท่าทีของมันคล้ายไม่ทราบจริงๆจึงกล่าว เหล่าแหย่มีงานการรัดตัว คงไม่อ่านหนังสือมานานดังนั้นลืมเลือนไป โหจวินจีเป็นคนในปลายราชวงศ์สุยเข้าสังกัดทำเนียบเทียนเช่อของหลี่ซื่อหมิน ตอนนั้นแผ่นดินยังปั่นป่วนวุ่นวายไม่แน่ว่าจะเป็นของตระกูลหลี่ ยิ่งไม่ตกเป็นของหลี่ซื่อหมินแต่โหจวินจีเข้าร่วมคล้ายกับเหล่าแหย่เข้าร่วมกับเจ้าเอี้ยนอ๋องในยุทธการสยบเพศภัยฉีหมิงเอ๋อกล่าวเสริมว่า ต่อมาเกิดเหตุเปลี่ยนแปลงที่ประตูเสียนอู่หลี่ซื่อหมินฆ่าพี่ชายสังหารน้องชายบีบบังคับพระบิดายกบัลลังก์ให้โหจวินจีก็ช่วยคิดอ่านวางแผนจวบจนหลี่ซื่อหมินขึ้นเป็นถังไท่จงฮ่องเต้เปรียบกับเหล่าแหย่ออกอุบายจนฝ่าบาทขึ้นเป็นหยงเล่อฮ่องเต้หาได้เป็นรองไม่หลังจากนั้นโหจวินจียังสร้างความดีความชอบนำทัพปราบแคว้นเกาชาง ผนวกดินแดนของเกาชางเข้ากับต้าถัง เปรียบกับเหล่าแหย่ที่ดูแลแดนเหลียวตง ออกอุบายให้ทัพเถี่ยมู่เอ๋อล่าถอยคล้ายยังเหนือกว่าขั้นหนึ่งความจริงสมควรเสพสุขวาสนาไม่สิ้น ท่านคาดเดาว่าจุดจบของมันเป็นอย่างไร เสี่ยสินไม่ทราบว่าคนผู้นี้เป็นบุคคลยุคสมัยใดไหนเลยล่วงรู้จุดจบของมัน เสี่ยวีเฟยล่วงรู้จิตใจผู้คน จึงบอกกล่าวแทนมันว่า โหจินจุ๋ยได้รับอวยยศเป็นลู่กัวกงควบตำแหน่งจั่วเว่ยต้าเจียงจุนปีที่สี่ในรัชกาลเจินกวนยังได้รับแต่งตั้งเป็นขุนนางสร้างสู่กรมกลาโหมเทียบเท่ากับมหาเสนาบดี ปีที่สิบสองรัชกาลเจินกวนยังเป็นขุนนางสร้างสู่กรมพลเรือนอำนาจในมือเปรียบกับเซี่ยงกงเป็นอย่างไรฉีหมิงเอ๋อสอดคำขึ้นโหจวินจีปราบแคว้นเกาชาง มีความดีความชอบขยายดินแดนให้กับต้าถังแต่ขณะที่ญาตราทัพเข้าแคว้นเกาชาง กับฮุบเงินทองของมีค่าปล่อยให้ไพร่พลปล้นชิงทรัพย์สินถูกผู้คนฟ้องร้องกล่าวโทษ แต่ถังไท่จงฮ่องเต้เห็นแก่ความดีความชอบ จึงได้รับการอภัยโทษ ต่อมาผู้บัญชาการเขตลั่วโจกราบทูลลับ ว่าโหจวินจีคิดกบฏแต่ไม่มีหลักฐานแน่ชัด ถังไท่จงฮ่องเต้ จึงให้อภัยโทษอีกครั้ง อย่างนั้นถังไท่จงฮ่องเต้โปรดปรานมันไม่ได้ด้อยกว่าที่ฝ่าบาทโปรดเสี่ยงกงกระมัง รอยยิ้มบนใบหน้าเสี่ยสินสลายคลายไป ฉีหมิงเอ๋อกล่าวอีกว่าต่อมาไทจือหลี่เฉิงเฉียนกับเจ้าวุ้ยอ๋องหลี่ไท่แย่งชิงตำแหน่งรัชทายาท ต่างซ่องสุมกำลังโหจวินจีมีบรรดาศักดิ์เป็นกัวกงตำแหน่งเทียบเท่ามหาเสนาบดีกลับกระทำเกินอำนาจหน้าที่วางแผนให้กับไทจือ ถังไท่จงฮ่องเต้จึงสั่งจับกุมตัวไว้สำเร็จโทษมัน แต่ละเว้นบุตรภรรยา เนรเทศไปยังแดนหลิงหนัน ถือว่ารักษาผู้สืบสกุลไว้ ส่วนญาติพี่น้องประหารสิ้นแต่หลี่เฉิงเฉียนเพราะเป็นราชโอรสเพียงถูกเนรเทศไปยังเขตเฉียนโจว เสี่ยงกงเอ่ยท่านเป็นขุนนางบรรดาศักดิ์ ที่บ้านมีทั้งบุตรธิดาเป็นความสมบูรณ์พูนสุขเพียงไหน การแย่งชิงตำแหน่งรัชทายาท แม้เป็นเรื่องของบ้านเมือง จะอย่างไรเป็นเรื่องภายในของเจ้าชีวิต หากว่าขุนนางเข้าเกี่ยวข้อง ต่อให้สำเร็จไม่ปูนบำเหน็จ หากล้มเหลวต้องพินาศย่อยยับ ใหญ่ต้องทำเช่นนี้นับแต่เชี่ยเซินแต่งให้กับเสี่ยงกงไม่กล้าก้าวก่ายเรื่องของเสี่ยงกงมาก่อนคราครั้งนี้เหตุการณ์คับขันอันตรายมิอาจไม่กล่าวน้อมเตือนเสี่ยงกงหากวางมือได้ก็วางมือเถอะ กล่าวถึงตอนท้ายต้องหลั่งน้ำตาออกมา เสี่ยสินหวั่นไหวใจขึ้นมามันปกปิดความเคลื่อนไหวของตนเองมิให้ทางบ้านล่วงรู้ จะได้ไม่เป็นห่วงเป็นใย แต่สตรีทางบ้านมิใช่หญิงสาวธรรมดาไหนเลยปกปิดพวกนางได้ คิดไม่ถึงยามปกติพวกนางยินดีปรีดาหารู้ไม่ว่าพวกนางวิตกกังวลถึงเพียงนี้เสี่ยสินกุมมือภรรยาทั้งสองแนบแน่นผ่านไปเนิ่นนานจึงกล่าวเบาๆว่า ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะเพื่อพวกท่าน เราจะคำนึงถึงความปลอดภัย หลังจากนี้ วางมือได้จะวางมือ เสี่ยสินถอนตัวกลางกระแสเชี่ยวไม่เข้าร่วมวิพากษ์การย้ายนครหลวงไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องไทจือรับเสด็จสายคล้ายกับสาบสูญจากแวดวงทางการเมือง ขุนนางวังตะวันออกถูกจับเข้าทัณฑสถาน อดีตขุนนางโซ่ฝูคณะเน่ยเก๋อเจียจิ้นถูกจับกุม ผู้อาวุโสคณะเน่ยเก๋อหูกวางคิดถอนมั่น ฝูกัวกงหยางซุยนิ่งเงียบงันทั้งหลายทั้งปวงนี้บ่งบอกว่าไทจือใกล้พังคลืนลงแล้วฝ่ายไทจือเสื่อมทรุดลงเฉินอิงคืนดีกับเจ้าฮั่นอ๋องจูเกาซุยไม่ก็ระดมคนทำหนังสือกราบทูลเร่งรัดให้ฮ่องเต้เปลี่ยนตัวไทจือแต่ยงเล่อฮ่องเต้ไม่มีคำตอบกลับมีพระราชกระแสให้หาข้อยุติเรื่องการย้ายนครหลวงเกี่ยวกับการย้ายนครหลวงฝ่ายไทจือกับฝ่ายเจ้าฮั่นอ๋องกลับมีท่าทีตรงกัน นั่นคือคัดค้านไม่เห็นด้วย ดังนั้นหยงเล่อฮ่องเต้เปลี่ยนเป็นเบิกตัวทูตตัวแทนอาณาจักรเทียมู่เอ๋อเข้าเฝ้าเสนอวิธีไกล่เกลี่ยส่งทูตพิเศษถือราชโองการติดตามทูตตัวแทนทั้งสองคณะไปยังเมืองซามาเออฮานให้สงบศึกภายในต่อจากนั้นหยงเล่อฮ่องเต้เบิกตัวทูตตัวแทนญี่ปุ่นเข้าเฝ้ายืนยันให้การสนับสนุนผู้ปกครองประเทศที่ชอบด้วยกฎหมาย ขณะเดียวกันก็สนับสนุนบุตรคนเล็กของอาชิกงะโยชิมัตสึขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารครั้งกระโนนหงอู่ฮ่องเต้เคยแต่งตั้งอาชิกงะโยชิมัตสึเป็นจักรพรรดิญี่ปุ่นคราครั้งนี้หยงเล่อฮ่องเต้มีราชโองการฉบับหนึ่งให้ขันทีถือสุพรรณบัตรทองคำไปยังประเทศญี่ปุ่นแต่งตั้งบุตรคนเล็กของอาชิกงะโยชิมัตสึเป็นราชบุตรญี่ปุ่น เมื่อต้าหมิงเป็นคนแต่งตั้งจักรพรรดิญี่ปุ่น ดังนั้นตำแหน่งราชบุตรญี่ปุ่นก็ต้องให้ต้าหมิงยอมรับหากมีคนปฏิเสธตำแหน่งราชบุตรหรือว่าใช้กำลังเข้าแย่งชิงตำแหน่งนี้ต้าหมิงก็มีข้ออ้างในการยกทัพปราบปรามแล้วทูตประเทศญี่ปุ่นลิงโลดยินดียิ่งรีบเดินทางกลับประเทศเจียจิ้นแม้ถูกจับกุมแต่ศาลยอมจำนนของเฉินจี้คัวแห่งอันนำที่มันถือมาต้องชำระสาสางหยงเล่อฮ่องเต้ทรงศึกษารายงานด้านการทหารและการปกครองที่จางฝูแนบมา ตัดสินพระทัยรับการยอมจำนนของเฉินจี้ขัวแต่งตั้งเป็นขุนนางโย่ปู้เจิ้งซือประจำสำนักเจียงจือปู้เจิ้งซือช่วยเหลือใต้เท้าปู้เจิ้งซือซึ่งทางราชสำนักจัดไปทำการปกครองแคว้นอันนำต่อจากนั้นพระองค์เชิญพระราชาหนีป๋อกับทูตต่างแคว้นทั้งหลายท่องชมทะเลสาบเสียนอูอย่างเกษมสำราญ ยงเล่อฮ่องเต้คล้ายเจียงไท่กงหย่อนสายเบ็ดตกปลาอย่างสบายอารมณ์หาใส่พระทัยต่อคลื่นใต้น้ำแต่อย่างไรอธิบายเจียงไท่กงเจียงไท่กงมีชื่อจริงว่าเจียงจือหยาเป็นบุคคลต้นราชวงศ์โจเคยนั่งตกปลาที่ริมน้ำโจเหวินอ๋องผ่านมาพบเห็นจึงเชิญไปช่วยราชการ ขุนนางจั่วซื่อหลางกลมแรงงานเฉินโซ่เห็นไทจือมีฐานะง่อนแง่นจึงทำหนังสือกราบทูลปกป้องไทจือทั้งตำหนิฮ่องเต้โปรดเจ้าฮั่นอ๋องเกินไปเป็นเหตุให้เจ้าฮั่นอ๋องเกิดความทะเยอทะยานคิดช่วงชิงตำแหน่งรัชทายาท ขอฮ่องเต้ขับเจ้าฮั่นอ๋องออกจากนครหลวงไปกินเมืองอื่น นำความสงบคืนสู่แผ่นดินหยงเล่อฮ่องเต้เพิ่งเสด็จกลับจากการนำทูตต่างแคว้นท่องชมทะเลสาบเสียนอู่ พอทอดพระเนตรหนังสือกราบทูลฉบับนี้ ก็กลิ้วเป็นการใหญ่ระบุว่าเฉินโซ่ละเมิดคำสอนของบูรพกษัตริย์ ยุแย่พระองค์กับราชโอรสให้แตกแยก มีพระราชบัญชาให้กรมความมั่นคงแผ่นดินจับกุมเฉินโซ่เข้าทัณฑสถานต่อจากนั้นแม่ทัพยศตูตูเฉินหมิงขุนนางซื่อหลางกรมราชทัณฑ์ซื่อเหวินขุนนางโย่ชิงสารต้าหลี่ซือเอิงทงร้องขอไมตรีให้กับไทจือก็ทยอยเข้าทัณฑสถานบุคคลเหล่านี้ล้วนเป็นขุนนางชั้นที่สองและสามของราชสำนัก ยังถูกจับกุมคุมขังสร้างความระส่ำระสายแก่ขุนนางทั้งบุญและบูดูท่าฮ่องเต้ตัดสินพระทัยถอดถอนไทจือแล้ว ขณะเดียวกันเจียจิ้นรับสารภาพแล้วจี้โหยหนันยังไม่กล้าลงทันมันอย่างโหดเหี้ยมจนเนื้อหนังเวอะวะ หากวันใดฮ่องเต้เปลี่ยนพระทัยทอดพระเนตรพบสภาพของเจียจิ้นคงกล่าวโทษกรมความมั่นคงแผ่นดินลงทันทรมานบังคับให้สารภาพ ดังนั้นจี้โหยหนันเปลี่ยนเป็นใช้ทันที่ลึกซึ้งชั่วร้ายแทนยกตัวอย่างเพิ่มคือสวมคออีกตัวหนึ่งทำให้เจียจิ้นยืนไม่มั่นจำต้องย่อตัวลง ย่อตัวจนคิดใคร่ตายก็ไม่ได้คิดมีชีวิตก็ไม่สมปรารถนา นอกจากนั้นยังโปะผ้าเช็ดตัวลงบนใบหน้าถือกาน้ำเทน้ำลงไปหากว่าท่านหายใจเข้าจะเกิดอาการสำลักสำลักน้ำจนพังทลายลง แต่ว่าดูจากเปลือกนอกหามีรอยบาดแผลไม่ เจียจิ้นมีนิสัยถือดี จนใจที่กระดูกไม่แข็งพอ หลังจากกัดฟันสู้ทนอยู่หลายวัน ไม่เห็นมีคนช่วยเหลือมันออกไปตรงกันข้ามขุนนางที่อยู่ฝ่ายไทจือเข้าคุกคนแล้วคนเล่า ในที่สุดทราบว่าสถานการณ์ยากกอบกู้เพื่อมิต้องทนทุกข์ทรมานสืบไป ได้แต่รับสารภาพเพียงแต่ท่านให้มันรับสารภาพเรื่องที่ปั้นแต่งขึ้นเจียจิ้นไหนเลยรับสารภาพได้ภายใต้การบอกใบ้ของจี้โยหนันเจียจิ้นได้แต่สารภาพว่าตนเองอยู่ใต้ร่มธงของไทจือเห็นฝ่าบาทไม่โปรดปรานไทจือเห็นแน่ชัดว่าไทจือยากรักษาตำแหน่งไว้ได้จึงหาข้ออ้างกลับนครหลวงชักชวนเหล่าขุนนางใหญ่ปกป้องไทจือมิให้ฮ่องเต้เปลี่ยนตัวรัชทายาทจี้โยหนัน เค้นถามถึงคนสมรู้ร่วมคิดเจียจิ้นพานกล่าวโทษคนที่เคยวิพากษ์วิจารณ์ตนเองออกมาประกอบด้วยขุนนางจู่ซื่อกรมทะเบียนราษฎร์จวินเสียงเจี้ยนขุนนางดูแลกิจการตุนเถียนกรมแรงงานสิงหลิงซานขุนนางอู่เสวียนซื่อหลางจงกรมกลาโหมเจ้าฟง ขุนนางจั่วทงเจิ้นสำนักธงเจิ้งซื่อมู่หยงเฮาขุนนางเศร้าชิงสารต้าลีซือเยี่ยหลานจี้กังยินดีราวกับได้รับของวิเศษ รีบกราบทูลฮ่องเต้ฮ่องเต้รับสั่งให้จับกุมทั้งหมดแต่จี้กังยังไม่พอใจสั่งให้จี้โยหนันลงทันต่อไปหวังว่าสามารถจับกุมขุนนางใหญ่โตกว่านี้ จี้โยหนันลงทันต่อเจียจิ้นสืบต่อเจียจิ้นยังคาดหวังว่าสหายเช่นเสี่ยสินกับหูกวางและพวกจะช่วยเหลือตนเองออกไป ต่อมาค่อยทราบว่าจี้โยหนันว่าเสี่ยสินปิดประตูไม่รับแขกหูกวางตระเตรียมถอนมั่นเจียจิ้นจึงซัดทอดว่าพวกมันเป็นพวกกับตนเอง ในที่สุดจี้กังได้รับสิ่งที่ตนเองต้องการสร้างความลิงโลดแทนคลุ้มคลั่งถือคำให้การของเจียจิ้นเดินทางเข้าวัง แปดเทวราชกรมความมั่นคงแผ่นดินก็เรียกระดมกำลังถีฉีรอจนมีราชองค์การก็จะบุกเข้าตึกฝูกัวกง ตึกหูกวางไปจับกุมคน